สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสว่างผู้พัฒน์วิบูลย์ที่ปรึกษาที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏและประธานคณะกรรมการดำเนินงานในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรพร้อมด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏและผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเพื่อสมทบกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติและเพื่อสมทบทุนมูลนิธิคุรุปถัมภ์ โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ชนะเลิศการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการนี้ได้มีพระราชดำรัสให้กำลังใจในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่มีส่วนช่วยพัฒนาประเทศและประชาชน
การที่ได้ไป แจก หรือพระราชทานปริญญา ราชภัฏมาต่อเนื่องมาเป็นเวลาสามสามสิบปีอันนี้ก็ทำให้รู้สึกมีความสุขและมีความผูกพัน วิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งหลาย อย่างมากเพราะว่าก็หลายปีแล้วแล้วก็ไปทุกครั้งก็มีความสุข ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะทำให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนเป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคและ ท้องถิ่น จริงๆจังๆในเรื่องการดำรงชีวิตในเรื่องความรู้ทั่วไป แล้วก็ข้อสำคัญคือ ผลิตคนดี ผลิตคนดีที่ที่เห็นประโยชน์ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็สังคม คิดว่าสถาบัน นี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนี้จะเป็นประโยชน์และจะเป็น กลไกที่พัฒนาประเทศได้อย่างยิ่งถ้าเผื่อ ตั้งใจแล้วก็ร่วมกันคุยกันมากๆจะเป็นสถาบันหลักที่ พัฒนา ประเทศและประชาชนได้อย่างมาก